คุณรู้ไหมคะว่าในแต่ละปีในช่วงต้นปีนั้น คนหลายคนก็ตั้งใจที่จะเปลี่ยนแปลงนิสัยใหม่ เปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นคนที่ดีขึ้น และเขาก็จะตั้งเป้าหมาย แล้วก็เริ่มลุยในสิ่งนั้นในช่วงต้นปี ยกตัวอย่างอย่างเช่น บางคนอยากจะมีหุ่นที่ดีขึ้น บางคนอยากจะมีซิกแพค บางคนอยากจะลดน้ำหนัก ช่วงฟิตเนสก็จะมีคนไปเข้าในช่วงมกรากุมภามีนา เยอะมากๆเลยค่ะ จากสถิติบอกว่า และจำนวนผู้คนเหล่านั้นที่เข้าฟิตเนสแล้วก็เริ่มพัฒนาตนเอง เริ่มที่จะเปลี่ยนแปลงรูปร่าง เริ่มที่จะอยากมีสุขภาพที่ดีหรือมีซิกแพค ก็จะค่อยๆหายไปเมื่ออยู่ประมาณช่วงกลางปี และหลังจากนั้นช่วงปลายปี ผู้คนก็จะลดน้อยถอยลงไป และก็จะเป็นแบบนี้วนลูปไปทุกๆปี พอเริ่มต้นปีใหม่ ทุกคนก็จะวนกลับมาเพื่อที่จะพัฒนาตนเอง เพื่อที่จะอยากเป็นคนใหม่ที่ดีขึ้นแบบนั้นอยู่เสมอ นี่แหละค่ะ แล้วคุณเป็นแบบนั้นหรือเปล่าคะ ที่พอจะทำอะไรก็ตั้งใจแต่ช่วงต้นปี ฮึดอยู่แต่ช่วงต้นปี แล้วในที่สุดคุณก็ไม่สามารถทำมันให้สม่ำเสมอและต่อเนื่องได้ คนเรามันมี2แบบค่ะ 1 คือคุณไม่สามารถที่จะสร้างแรงจูงใจให้คุณทำสิ่งใหม่ๆได้ กับ 2 คุณมีนิสัยเก่าๆที่คุณไม่ยอมทิ้งมันไป มันเลยทำให้ฉุดรั้งคุณจากนิสัยใหม่ที่คุณต้องการ และแน่นอนค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณตั้งใจว่าคุณจะเอาจริงเอาจังแล้ว คุณจะเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้ว คุณจะเปลี่ยนตัวเอง คุณจะเปลี่ยนนิสัย คุณจะเป็นคนใหม่ที่ดีขึ้น วันนี้ครูเก๋มี 10 นิสัยที่คุณควรจะทิ้งไว้ในปีนี้ และคุณเริ่มต้นปีหน้าด้วยชีวิตใหม่ ด้วยการเป็นคนใหม่ที่ดีขึ้น เรามาดูกันดีกว่าค่ะ ว่า 10 นิสัยนี้มีอะไรบ้าง ข้อที่ 1 นิสัยขี้เกรงใจ แล้วก็ใช้เวลาแต่กับคนที่มองโลกในแง่ร้าย แม้จะบอกว่าการมองโลกในแง่ดี บางคนจะมองว่าเป็นคนโลกสวยเกินไปหรือเปล่า แต่การที่คุณใช้เวลากับคนที่มองโลกในแง่ร้าย นั่นก็จะยิ่งทำให้คุณ toxic ยิ่งทำให้คุณดิ่งลงไปและก็แย่ลงไปด้วยนะคะ การที่คุณจะเริ่มต้นนิสัยใหม่ มีชีวิตใหม่ เป็นคนที่ดีขึ้น แต่คนรอบตัวของคุณ คนที่คุณคบอยู่ ไม่มีแรงสนับสนุน ไม่ให้กำลังใจ แล้วคุณจะเดินหน้าต่อไปได้ยังไงท่ามกลางผู้คนที่คิดลบ ดังนั้น คุณจะต้องผลักดันตัวเอง คุณจะต้องฟังเฉพาะเสียงที่คุณอยากจะฟัง เสียงที่จะทำให้คุณก้าวต่อไปข้างหน้าอย่างมีพลัง ไม่ใช่คนที่จะคอยดับฝันคุณ แกจะทำได้หรอ มันจะสำเร็จหรอ อย่าหัวสูงไปเลยนะ ยังไงก็เป็นไปไม่ได้หรอก อย่างแกเนี่ยนะจะทำเรื่องนี้ เห็นไหมคะ แค่คำพูดเหล่านี้มันก็ทำให้คุณรู้สึกอยากจะหยุดตามทำความฝัน อยากจะหยุดทำตามความฝัน แล้วเมื่อไหร่ล่ะ ที่คุณจะไปถึงเป้าหมายที่วางไว้สักที ดังนั้นไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องเลิกคบกับเขาสักทีเดียว แต่คุณควรจะลดเวลาหรือใช้เวลากับคนเหล่านี้ให้น้อยลง แล้วก็โฟกัสที่คนที่จะทำให้คุณไปข้างหน้า หรือถ้าไม่มีก็อย่าลืมที่จะโฟกัสที่ความตั้งใจของตัวคุณเอง ตัวคุณนั่นแหละค่ะ จะเป็นคนที่จะผลักดันคุณได้ดีที่สุด ข้อที่ 2 เลิกใช้เงินกับสิ่งที่ไม่สำคัญ แน่นอนคุณจะต้องเลือกว่าชีวิตของคุณมีสิ่งที่สำคัญ สิ่งที่จำเป็น และสิ่งฟุ่มเฟือย หรือสิ่งที่เรียกว่าของมันต้องมี เสื้อผ้าราคาแพง ดอกเบี้ยรถยนต์ รองเท้าแฟชั่น และของอื่นๆอีกมากมาย ที่บางครั้งไม่ได้มีประโยชน์ต่อชีวิตของคุณ ไม่เพียงแค่สิ่งของนั้นจะถูกทิ้งขว้าง บางครั้งซื้อมาใช้แค่ครั้งสองครั้ง ก็ทำให้คุณหมดเงินไปกับสิ่งเหล่านี้แล้ว ดังนั้นแทนที่คุณจะเอาเงินเก็บเงินสำรองของคุณมาใช้กับสิ่งเหล่านี้ คุณเอาเงินไปทำให้มันงอกเงยหรือทำให้เงินต่อเงินจะดีกว่านะคะ ดังนั้นเลิกใช้เงินกับสิ่งฟุ่มเฟือย ถ้ายังนึกไม่ออกว่าจะเอาเงินไปใช้อะไร เก็บออมเอาไว้ แยกเงินเป็นสัดส่วน ไม่ได้หมายความว่าไม่ให้คุณใช้เงินเลย คุณใช้ได้ แต่แยกให้เป็นสัดเป็นส่วนค่ะ ว่าเงินส่วนไหนคือเงินฉุกเฉิน เงินส่วนไหนคือเงินใช้จ่าย เงินส่วนไหนคือเงินเก็บออม เพราะฉะนั้นเปลี่ยนใหม่นะคะ เริ่มต้นปีให้ดีกว่าเดิมค่ะ ข้อที่ 3 คุณต้องเลิกหลงไหลในความสมบูรณ์แบบ อุปสรรคที่ทำให้คุณไม่ก้าวหน้า คือเอาแต่ยึดติดในความสมบูรณ์แบบ ฉันจะต้องทำสิ่งนี้ให้ดีที่สุด ฉันจะต้องเก่งที่สุด ฉันจะต้องเพอร์เฟกต์ที่สุด ไม่ว่าคุณจะเรียน คุณจะสร้างธุรกิจ คุณจะไต่เต้าในหน้าที่การงานของคุณ ทุกอย่างมันมีอุปสรรค และสิ่งเหล่านั้นล่ะค่ะ อุปสรรคระหว่างทาง มันคือสิ่งที่จะทำให้คุณเติบโต มันคือสิ่งที่จะทำให้คุณได้เรียนรู้ คุณจะได้ไปถึงจุดหมายแบบสมบูรณ์แบบ การที่คุณไม่เจออุปสรรคไม่เจอปัญหาเลย คุณจะไม่มีทักษะในการแก้ปัญหา คุณจะไม่มีทักษะในการยอมรับตัวเอง คุณจะไม่มีทักษะที่จะทำให้คุณพัฒนาหรือเติบโตขึ้น ดังนั้นหากคุณยอมรับได้ว่าความสมบูรณ์แบบมันไม่มีอยู่จริง คุณก็จะหยุดไล่ล่าความสมบูรณ์แบบ แต่คุณจะตั้งใจทำเท่าที่คุณทำได้อย่างดีที่สุด และคุณจะขอบคุณตัวเองและภูมิใจในตัวเองค่ะ ข้อที่ 4 นิสัยชอบเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่นอยู่ตลอดเวลา ตลอดปีที่ผ่านมาคุณอาจจะเผลอเปรียบเทียบตัวคุณเองกับคนอื่นบ่อยๆ อย่างเช่นเรื่องหน้าที่การงาน เรื่องความรัก เรื่องครอบครัว เรื่องการเงิน หรือไลฟ์สไตล์ในการใช้ชีวิต แต่การเปรียบเทียบแบบนี้มักจะนำไปสู่ความรู้สึกไม่พึงพอใจในตัวเอง คุณต้องจำไว้ว่าทุกคนมีเส้นทางชีวิตที่แตกต่างกัน การมุ่งมั่นพัฒนาตัวเองตามเป้าหมายของตัวเอง จะทำให้ชีวิตของเรามีความหมายในแบบที่เราต้องการ คุณเปรียบเทียบได้ แต่ต้องเปรียบเทียบตัวคุณเองกับเมื่อวานเท่านั้นค่ะ ไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับผู้อื่น ข้อที่ 5 คุณกลัวความล้มเหลวมากจนเกินไป ความกลัวที่จะล้มเหลวอาจจะทำให้คุณไม่กล้าทำอะไร ไม่กล้าลองทำสิ่งใหม่ๆ แต่ความล้มเหลวมันคือส่วนหนึ่งของการเรียนรู้และการเติบโต ลองมองความล้มเหลวให้เป็นข้อมูลย้อนกลับ ที่มันมีค่ามาก มันคือสิ่งที่จะทำให้คุณได้พัฒนาตนเอง และคุณจะไม่ทำผิดซ้ำในเรื่องที่คุณเคยล้มเหลวแล้ว ข้อที่ 6 การคิดลบกับตัวเอง เสียงวิพากษ์วิจารณ์ในหัวของเราบางครั้งรุนแรงมาก และดังกว่าเสียงวิจารณ์ของคนอื่นๆซะอีก คนอื่นจะว่าให้เราได้ ตำหนิเราได้ ต่อว่าให้เราเสียใจได้ ก็ต่อเมื่อเราไปเจอกับผู้อื่นเท่านั้น แต่ตัวเราเองอยู่กับตัวเราตลอดเวลา อยู่ตลอด 24 ชั่วโมง ดังนั้นถ้าคุณไม่รู้จักวิธีการจัดการเสียงลบๆ หรือเสียงวิจารณ์ในหัวของคุณ มันจะทำให้ใจของคุณดิ่ง มันจะทำให้คุณเครียด มันจะทำให้คุณไม่เป็นตัวของตัวเอง คุณลองทิ้งวิธีการคิดลบๆกับตัวเองไปซะ เปลี่ยนมาแก้ไขใหม่ ด้วยการพูดกับตัวเองอย่างเข้าใจ ให้กำลังใจตัวเองบ่อยๆ มันจะช่วยสร้างความมั่นใจและความรู้สึกดีๆให้กับตัวคุณเองได้ ถ้าคุณนึกไม่ออกว่าจะพูดดีกับตัวเองยังไง ในช่องของครูเก๋มันจะมี playlist ที่เขียนเอาไว้ว่าโปรแกรมจิต คุณสามารถกดไปฟังเฉพาะ playlist นั้นก็ได้นะคะ มันจะมีคำพูดทรงพลัง คำพูดเชิงบวก คำพูดดีๆ ที่เอาไว้พูดกับตัวเองได้เลยค่ะ ข้อต่อไป การละเลยการดูแลสุขภาพ สุขภาพร่างกาย สุขภาพจิตใจ เป็นพื้นฐานสำคัญของชีวิต ที่จะทำให้เรามีความสุข ดังนั้นการที่คุณจะสร้างนิสัยที่ดี สุขภาพของคุณก็ต้องดีด้วย เริ่มต้นกินอาหารที่ดี ออกกำลังกาย ใช้เวลาพักผ่อนให้เพียงพอ คุณรู้ไหมคะ คำพูดประโยคนี้เป็นประโยคที่เราได้ยินมาตลอด ตั้งแต่พ่อแม่บอก คุณครูบอก หรือเวลาเรียนหรือเวลาอ่านหนังสือจะเจอประโยคเหล่านี้ ทำให้เราเคยชินว่ากินอาหารดีมีประโยชน์นอนพักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายสม่ำเสมอ ฟังดูเป็นประโยคพื้นฐานง่ายๆ แต่ก็มีหลายคนที่ยังทำไม่ได้ คุณอาจจะเป็นหนึ่งในนั้น มันเลยทำให้ชีวิตของคุณมันไม่ไปไหน และคุณไม่เปลี่ยนแปลงนิสัยตัวเอง ขนาดเรื่องง่ายๆที่บอกว่ามันได้ยินจนชิน คุณยังไม่สามารถที่จะทำได้เลย ถ้าเราไม่สามารถดูแลสุขภาพของเราให้ดี เราจะไม่มีพลังงานที่จะไปทำอย่างอื่นเลยนะคะ เอาง่ายๆ หาเงิน หรือว่าทักษะสร้างรายได้ หรือไอเดียสร้างสรรค์ มันจะไม่มาแน่ๆ เพราะคุณเองไม่ได้ดูแลใส่ใจเครื่องจักรผลิตเงิน ซึ่งก็คือตัวคุณเองให้ดีซะก่อน ดังนั้นเปลี่ยนนะคะ คิดใหม่ทำใหม่ หันมาดูแลตัวเองให้ดี แล้วคุณจะมีกำลังใจในการสร้างรายได้หรือในการหาเงินค่ะ ข้อที่ 7 การไม่กล้าพูดปฏิเสธว่าไม่ การตกลงรับคำทุกคำขอจะเป็นการเพิ่มภาระงาน อาจจะทำให้คุณเครียดและก็เหนื่อยล้า คุณปฏิเสธได้ในสิ่งที่คุณไม่ไหว ไม่ได้ปฏิเสธด้วยคำว่าไม่ ฉันไม่ทำ ฉันไม่เอา ฉันเหนื่อย มันไม่ใช่แบบนั้น มันมีวิธีการปฏิเสธแบบนุ่มนวล คุณสามารถปฏิเสธในสิ่งที่คุณไม่ต้องการที่จะทำได้ อย่าลืมว่าคุณเองก็จะต้องรักษาพลังงานของคุณ และหากคุณเป็นคนขี้เกรงใจ และคุณก็มักจะได้รับการไหว้วานให้ทำอะไรอยู่บ่อยๆสม่ำเสมอ นั่นเป็นเพราะคุณยอมรับทุกอย่าง และคุณไม่เคยปฏิเสธเลย การรับทุกอย่างเอามาไว้ที่ตัวเองมันเลยทำให้คุณเหนื่อย และถ้าคุณลองปฏิเสธดูสักครั้ง คุณจะรู้ว่ามันไม่เป็นไรเลย แค่เราบอกว่าไม่สะดวก ไม่สะดวกค่ะ ขอผ่านก่อนนะคะ อ๋อวันนี้ไม่ได้ไปนะคะ ขอโทษจริงๆค่ะ ไม่สะดวกค่ะ แค่นั้นเลยค่ะ ไม่มีใครมาเซ้าซี้คุณหรอกว่าคำว่าไม่สะดวกของคุณหมายความว่าอย่างไร ลองปฏิเสธดูบ้าง ในสิ่งที่ใจคุณไม่ได้อยากจะทำมันจริงๆ คุณจะได้มีเวลาเอาไปทำในสิ่งที่คุณอยากทำนะคะ ข้อ 8 การยึดติดอยู่กับอดีต ประสบการณ์ในอดีตอาจจะทำให้คุณเจ็บปวดหรือว่าผิดหวัง แต่การยึดติดมันจะทำให้คุณพลาดโอกาสดีๆในปัจจุบัน คุณต้องเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง และมองไปข้างหน้า เปิดโอกาสให้คุณได้พบกับสิ่งใหม่ๆที่ดีกว่า อดีตก็เป็นเพียงอดีต เก็บไว้เป็นบทเรียน แล้วคุณพัฒนาตนเอง เดินไปข้างหน้า มองที่ปัจจุบัน และคุณจะมีอนาคตที่ดีขึ้นค่ะ ปิดท้ายด้วยข้อที่ 10 นิสัยการรอให้ความสุขมาหา คุณรู้ไหมคะว่าหลายคนพลาดมากๆในข้อนี้ เพราะหลายคนคิดว่าถ้าฉันรวยมีเงินสัก1 ล้าน ฉันคงจะมีความสุขมากกว่านี้ หรือบางคนอาจจะคิดว่า ถ้าเกิดว่าวันนี้ฉันหุ่นดีมีซิกแพค ฉันน่าจะมีความสุขมากกว่านี้ หรือบางคนคิดว่าถ้าฉันได้ไปเที่ยวต่างประเทศ ได้ไปอยู่ท่ามกลางประเทศที่ฉันอยากไป ฉันคงจะมีความสุขมากกว่านี้ หลายคนคิดว่าความสุขจะมาเมื่อคุณมีชีวิตที่ดี เมื่อคุณมีเงินล้าน เมื่อคุณได้ไปในที่ที่คุณอยากไป การที่คุณได้มีชีวิตอยู่ในปัจจุบัน ตื่นมามีลมหายใจในทุกๆวัน นั่นมันก็คือโอกาสที่ดีที่สุดแล้วค่ะ อย่ารอให้ความสุขมาหา จริงๆแล้วคุณสามารถมีความสุขได้ในทุกๆวัน ไม่ต้องรอว่าคุณจะมีชีวิตคู่ที่สมบูรณ์แบบมากขึ้น ไม่ต้องรอว่าคุณจะต้องมีเงินมากขึ้น ไม่ต้องรอว่าคุณจะต้องได้เลื่อนตำแหน่ง ไม่ต้องรอถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1 ความสุขที่แท้จริงมันคือความสุขที่คุณสามารถมองเห็นรอบตัวได้ในทุกๆวัน สมมุติว่าวันนี้คุณอยากกินกาแฟอร่อยสักหนึ่งแก้ว แล้วคุณได้ดื่มกาแฟแก้วนั้น คุณก็ให้ดื่มด่ำกับความสุขนั้นค่ะ วันนี้คุณอยากจะเดินเล่นสวนสาธารณะหน้าบ้านดูหญ้าเขียวๆ คุณก็ออกไปเดินเล่น เสพความสุขที่คุณได้เห็นในรอบตัว วันนี้คุณอยากจะเห็นลูกๆ เห็นคุณพ่อคุณแม่อยู่ร่วมกัน ทำกับข้าว ทำอาหารกินกันอย่างมีความสุข แค่ได้กินกับข้าวฝีมือของคนที่คุณรัก คุณก็มีความสุขได้เลย คุณเห็นไหมคะ จริงๆแล้วความสุขมันอยู่รอบตัวคุณ หลายคนพลาดที่จะรอให้ประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ รอให้มีครอบครัวที่มีความสุข รอให้มีเงินล้าน รอให้มีชีวิตหน้าที่การงานที่ดี ถ้าคุณรอแบบนั้น มันยากมากที่คุณจะมีความสุข แต่ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่สามารถมีความสุขกับเรื่องเล็กๆรอบตัวของคุณได้ คุณจะเห็นว่าคุณจะเจอความสุขได้ในทุกๆวัน ในทุกสถานการณ์ในทุกโอกาส แล้วคุณจะรู้สึกแปลกใจว่าความสุขเล็กๆมันสร้างความสุขยิ่งใหญ่ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีความสุขง่ายๆ คุณจะมีความสุข และมันก็จะนับว่านั่นเป็นความสำเร็จหนึ่งครั้ง นั่นคือความสุข ความสุข ความสุข ยิ่งมันนับรวมกันไปเยอะๆ มันก็จะยิ่งใหญ่และกลายเป็นสิ่งที่จะผลักดัน ให้คุณมีแรงใจที่จะทำในสิ่งที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จ นี่เป็นความลับเลยนะคะ ความสุขเล็กๆ จะสร้างความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ แต่บางคนกดดันตัวเองมากจนเกินไป ไม่เลือกที่จะมีความสุขจากภายใน โหยหาความสุขจากภายนอก ถ้าเป็นแบบนี้ อย่าว่าแต่ปีนี้ ปีหน้าหรือปีไหนเลยค่ะ คุณจะไม่มีทางมีความสุขกับชีวิตหรือประสบความสำเร็จได้เลย หรือบางคนอาจจะประสบความสำเร็จนะคะ แต่ว่าคุณก็จะไม่มีความสุข ดังนั้นอย่าเลือก คุณสามารถมีความสุขและประสบความสำเร็จไปพร้อมๆกันได้ ครูเก๋ก็หวังว่าคุณจะนำข้อคิดทั้ง 10 ข้อนี้ไปปรับใช้ และทิ้ง 10 นิสัยที่ไม่ดีนี้ไปซะนะคะ เริ่มต้นใหม่เป็นคนใหม่ ขอให้คุณเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตั้งใจเอาไว้นะคะ ขอบคุณมากๆที่ชื่นชอบและติดตามช่องพอดแคสต์ครูเก๋สเตชัน วันนี้ฝากเอาไว้เท่านี้ สวัสดีค่ะ